สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรสุดา คำบุตรดีนะคะ รหัสนักศึกษา ศูนย์เจ็ดสาม วันนี้จะมานำเสนอทศชาติชาดกชาติที่ เจ็ด ก็คือจันทกุมารชาดกค่ะ จันทกุมารชาดกนะคะ เป็นชาติที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นจันทกุมาร โอรสของพระเจ้าเอกราชแห่งเมืองบุปผาวดี พระเจ้าเอกราชเนี่ยมีพระราชครูเป็นพราหมณ์ชื่อกันทหาระ เออเป็นผู้ที่ทุจริตและก็ฉ้อโกงราชบังหลวง ชอบรับสินบน แล้วก็วินิจฉัยคดีอย่างไม่ยุติธรรม ทำให้ประชาชนเนี่ยต่างเดือดร้อนกันไปทั่ว วันหนึ่งนะคะมีการร้องทุกข์ขึ้น เออพระจันทกุมารเนี่ยก็เลยได้วินิจฉัยคดีใหม่ให้มีความยุติธรรม ประชาชนเนี่ยต่างชื่นชอบแล้วก็สรรเสริญยินดี พระเจ้าเอกราชอ่ะก็เลยตั้งให้จันทกุมารอ่ะเป็นผู้วินิจฉัยคดีแทน ทางฝ่ายด้านพราหมณ์กันทหาระนะคะ จึงได้โกรธแค้นผูกอาฆาตพยาบาท แล้วก็ได้ออกอุบายว่าถ้าพระเจ้าเอกราชเนี่ยอยากจะไปเกิดบนสวรรค์ให้บูชาด้วยพระราชบุตร พระราชธิดา ช้างม้า วัวควายอย่างละสี่ แล้วก็พระเจ้าเอกราชอ่ะก็ได้หลงเชื่อจึงให้จัดตั้งพิธีบูชายัญขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพีรดา วงษ์ไกร รหัสนักศึกษา ศูนย์เจ็ดเจ็ด สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ พระจันทกุมารนะคะ ต้องมีขันติอดทนต่อการถูกทารุณกรรมด้วยวิธีต่างๆนะคะ จนพระนางจันทเทวีนะคะ มเหสีของพระจันทกุมารนะคะ ต้องขออ่าต้องขออธิษฐานนะคะ ขอให้เทพเจ้าทั้งปวงนะคะ ช่วยเหลือด้วยแรงอธิษฐานนะคะ พระอินทร์จึงมาช่วยให้พระเจ้าเอกราชนะคะล้มเลิกการบูชายัญลง พราหมณ์กันทหาระถูกประชาชนลงทัณฑ์จนตายค่ะ แม้พระเจ้าเอกราชนะคะ ประชาชนก็จะลงทัณฑ์ด้วย แต่พระจันทกุมารนะคะได้ขอร้องชีวิตเอาไว้นะคะ พระเจ้าเอกราชนะคะ ถูกขับไล่ออกจากเมือง พระจันทกุมารนะคะ ได้ขึ้นครองราชย์ต่อมาจนตลอดพระชนมายุนะคะ บารมีประจำเรื่องนี้คือขันติบารมีค่ะ ขอขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ